เย็ดเค นี่คือเพลงเปิดของ Free Fire เหรอเนี่ย แต่ กูว่ามัน เนื้อเพลงมันคุ้นๆนะ มันเหมือนเพลงไอไอ โดดรางรถไฟอะ เอาละครับ สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กูชื่ออะไรวะ อ๋อ ไข่ดาวนะไม่พร <laughs> ลืมชื่อตัวเองแล้วหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Free Fire ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองเล่นหน่อยนะครับ เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่เวอร์ไอ้ทุยอันนี้ไม่ใช่ Free Fire ธรรมดานะครับ นี่คือ Free Fire Max เป็นไง แค่ชื่อก็ น่าเล่นแล้วใช่ป่ะ คือสารภาพตรงๆว่าไม่เคยเล่น Free Fire ไม่ใช่ไม่เคยดิ คือไม่ได้เล่นนานมาก อย่างที่พูดไป คือเล่นล่าสุดนี้ประมาณ ช่วงไอ้ ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ กลับมาคราวนี้นะครับ จะมาโชว์ความกากให้ทุกคนดูนะครับ หลังจากที่เล่นแต่ อาร์ โอ วี <laughs> เอ้ามา ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ จะโอเคไหมนะครับ คนจริง ลงแรงครับผม ไป ลุย คนจริงต้องลงแรงเว้ย เล่นครั้งแรก ลงแรงเลย เจ๋งปะล่ะ เฮ้อโอ้ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ เฮ้ยเขาอัปเดตใหม่เหรอ เฮ้ย สวยขึ้นนะเนี่ย ไอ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 บิลบอร์ดนี่คุ้นอยู่แต่ ไอเนี่ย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 ไอ stage เนี่ย เฮ้ย เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าเป็นเรือเลย อะไรของมึงวะ สวัสดีครับ เอา เอากูกดคนเดียวเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ไม่เป็นไร เล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เย็ดเค มีเสียงด้วย แต่ก่อนมีปะวะ ไม่น่ามีนะ <laughs> เอาโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลงที่ มิมาซากินะครับ ที่เดิมที่เราคุ้นกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคน ลงที่นี่แน่นอน ไป ลงเลยดีกว่า คือตอนนี้เสียงดังไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เอ่อมันดึกมาก แล้วก็แบบ เนี่ย ได้ยินเสียงไหม เสียงไอ้ปลดล็อกประตู ใช่ครับ มีคนมาเยี่ยวครับผม เสียงเอฟเฟกต์ดังไปปะวะ กูดัง กูว่าดังไปว่ะ โอ้โคตรดังเลย เฮ้ย มันปิดเสียงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว สักสองกำลังดี เอ้ย จะได้ยินเสียงปืนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ทำไมเราไม่ยินเสียงตีนเลย พูดเป็นเล่น เอ้า เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย คน อีเหี้ย ยิงกูแล้วหนึ่ง อย่า อย่า เฮ้ย ได้แล้วเว้ย มาอยู่ โอ้โห เหี้ย ไม่มีสโคปให้กู โอ้ my god ผู้ชม เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไอชื่อปืนอะไรวะ ลืม ตรงนี้มีคนอะ มีคนอะ นี่ไง เฮ้ย คิวแรกว่ะ บอทปะเนี่ย เฮ้ย นี่มีดสับหัวแตกในตำนาน เฮ้ย เอาตกใจ ตกใจสัตว์เลี้ยงตัวเอง ถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนไม่มีนะ นี่เดี๋ยวนี้มีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงด้วย เออ เอาเข้าไปสู เฮ้ย คนปะเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอะ เก็บตั้งนานไม่มีกระเป๋าเลยจ้า เฮ้ย เอาเคียวแทนได้ไหม เรามันคนหมีเคียว <laughs> เหมียวคีหมีเคียวนะฮะ เราก็ต้องเหมาะกับเคียวๆแบบนี้ ครับผม เล่นอะไรของกูวะ ไปทุกคน ไม่มีกระเป๋าฮะ โอ้โห เก็บยาเต็มแล้ว แค่ยาก็เต็มแล้วครับ ใจคอจะไม่มีคน ไม่มีกระเป๋า ไม่มีคนไม่พอ ไม่มีกระเป๋าให้อีชั้นเลยเหรอคะ บ้าบอ มีวิกเตอร์ด้วย เราไม่เล่นนะ เฮ้ย เอากระสุน ไอเอา อันนี้ไม่มี scope โคตรไร้ความหมายเลย เดี๋ยวเอาเป็นรองซุก เอ้ย ลูกซองดีกว่า เหมาะปะวะ ไม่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  เอาลูกซองแบบ เป็นลูกซองจริงดีกว่า ไม่ใช่ลูกซองพกแบบนี้ มันดูขาดขาดกันเกิน อันนี้ความคิดเห็นเรานะ แต่ไม่รู้ว่าปืนมันแรงหรือเปล่า ไม่รู้นะ ปืนไหนแรงไม่แรง เล่นไปเรื่อยนะ อย่าด่ากันนะ จุ้ย ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ไออุปกรณ์ตกแต่งปืนอะ เย็ดเอ้ย ได้แล้วกระเป๋า นี่สิ ที่เราต้องการ แต่ก็จะเก็บ <laughs> แต่ก็จะเต็มอยู่นี่ เอ้ย นี่ไง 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 ที่เราเล็งไว้ เอ้ย เขาเรียกลูกซองใช่ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว ทำไมไม่ใช่ลูกซอง ไม่ใช่ลูกซอง บ้าบอ ไอ้หน้าตาเหมือนลูกซองอย่างวะ เออ เบลอแล้ว ไม่ได้เล่นนานละ เบลอแล้วอีก อืม เอาไงดีนะ ลูกซองไม่มี เอ็ม สิบสี่ เอามาทำไมวะ ไม่มีลูกซองเลยเหรอครับ ไม่มีลูกซองครับ มีแต่ปืนอะไรไม่รู้ โอ้ my god สงสัยเราต้องขึ้นไปแล้วล่ะ ไป จะโดนยิงหัวไหมนะ <laughs> อุ้ย red zone ตายหาแล้ว ไอ้เกมนี้มันเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไร ไม่น่าใช่ ไม่น่าเรียก red zone แน่นอน เรียกเขตอันตรายหรือเปล่า เออ นั่นสิ กูคุยกับใครวะนั่นไง โดนแล้วหนึ่ง ไอวอไอวอไอวอจะใส่ เฮ้ย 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 หลัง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  ป้าเอ้ย ปัดซบ หลัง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  เก็บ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 สโคง scope เก็บหมด ไข่วะนั่นน่ะ อย่าให้เจอโปรแล้วกัน เขาบอกว่าเกมนี้ rank ต่ำๆเจอโปรเยอะมาก สาธุอย่าเจอเลย ถ้าเจอนี่ร้องไห้อะเอาจริง เฮ้ยค้างอ๋อ เฮ้ยเราเปิดตำแหน่งแล้ว เราเปิดตำแหน่งแล้ว <laughs> เราเปิดตำแหน่งตัวเองแล้ว วิ่งก่อน ช้าก่อนพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย ด้านหลัง โอ้โห อีดอก เออเจอบอทปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูว่าไม่ใช่บอทแล้วล่ะ ยิงแบบนี้ เออ พังตาย เจอทั้งบอทเจอทั้งคน เฮ้ย ขึ้นอยู่ พูดเป็นเล่นไป สุดยอดไปเลย กูที่ยี่สิบเจ็ด เย้ โอเค เอาใหม่ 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 ลุย เอ้ย ตัวตึงจริงๆเลย <laughs> เจ็บตาแดงๆใช่แกล้งลืมมาบอกน้อง ไม่ต้องมาจ้อง ไปไหนก็ไปก็ไป ลืมเนื้อ ใครเคยฟังบ้าง เพลงตาแดงๆ แน่ รู้นะว่าไม่เคยฟัง พี่เคยฟังเพลงตาแดงๆไหมอ่ะ เพลงเขาเพราะนะ จะห่วงจะแซว พอแล้วไม่อยากจะฟังนะ เคยเห็นไหม เคยได้ฟังไหม ไม่มีใครตอบกูเลย ลงไหนดีวะวันนี้ เอ่อ มิมาสกิลงแล้วเราไม่ค่อย work อะ เอ๊ะ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ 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 งั้น เอาลงตรงที่ เอ่อ หอนาฬิกาแล้วกัน น่าจะ work นะ คิดว่านะ คิดว่านะ น่าจะ work นะ พุ่งเลย พุ่งเป็นแนวดิ่งเลย <laughs> เกมบ้าเกมบออะไร ลง โดดร่มแล้วแบบ โดดร่มแล้วแบบ ไอ เอาสเก็ตบอร์ดลงอ่ะ สุดยอดอ่ะ เฮ้ย Fortnite ก็ Fortnite ก็เอาสเก็ตลงไม่ใช่เหรอวะ เออว่ะ น่าคิด จะห่วงจะแซว แล้วก็สิ่งที่เกลียดที่สุดในเกมนี้สำหรับผมนะ คือเสียงปืน เสียงปืนแม่งแบบ ไม่รู้ว่ายิงทางไหน คือแบบ เสียงมันก็แบบเหมือนเอาอะไรมาตีตับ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  อันนี้พูดตรงๆนะ พูดตรงๆจากใจ แล้วมัน เสียงไม่ดังไม่พอมันแบบว่าบางทีเราไม่เห็นทิศทางอะ มันไม่ได้แบบแยกเสียงซ้ายขวา อันนี้ความรู้สึกเรานะ จริงๆมันก็แยกแหละ แต่ว่าแบบ เฮ้ยคน เฮ้ยมันไม่มีสโคป กูเนี่ยไม่มีสโคป ชิปหายแล้ว ไป คืออะไรไม่รู้ ใช้ไปก่อน เมื่อกี้เราเห็นคนนะ ซัดเลยได้ไหม อ๋อเจ้าอยู่ไหนกันรือ อ๋อเจ้าจะหลบกันแบบนี้ไม่ได้นะ ตัวตีดูเพเยอะไปหน่อย คือหนังมันออกนานแล้ว แต่ว่า เรากลับไปดูแล้วมันรู้สึกอินเหมือนเดิมอะ อินที่ไม่ใช่อินคานะ ดักมุกไว้ก่อน เผื่อคนจะเล่น คนที่รัก รักไกลยิ่งเจ็บไม่นาน นี่ แต่ละเพลงที่กูร้องนี่ไม่น่าจะมีใครเกิดทันนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นคนนะ แล้วมันไปไหนวะเนี่ย จริงๆ เรา เราเสี่ยงอยู่นะ เพราะว่าแต่ละปืนมันแบบ ไอ เขาเรียกว่าไง มันไม่มีที่เล็งอ่ะ มันมีสโคปอ่ะ ระยะนี้ต้องลูกซองแล้วล่ะ ทำไมเราไม่ได้ยินเสียง เสียงไอ เสียงเท้า เสียงอะไร เพราะเราปรับเสียงต่ำสุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อกี้เราเห็นคนจริงๆนะ แวบๆ วัมๆ แวบๆ แต่มันน่าจะ นั่นไง สองยัดแม่งเลย มา ยิงไม่โดนสักนัด ทำไงดี เดี๋ยวเก็บสโคปซีไปกัน จะได้ปืนดีๆ แล้วก็ยัดหน้ามันทีนึง แต่มันเป็นพื้นที่ลานกว้าง ถ้าจะเล่นเป็น เอ่อ ลูกซองนี่ก็ แต่ว่าลานนี้ได้อยู่นะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย <laughs> อ้าวไม่ได้อยู่นี่เหรอ โอ้ย ยุงนี่ก็กัดซะเหลือเกิน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่กูพูดมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย ไม่มีปืนไรเฟิลอ่ะ รู้สึกไม่อุ่นใจถ้าไม่มีปืนไรเฟิลอ่ะ นี่ไง แต่ไม่มีลูก บ้าชิป ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงแบบเสียงสับปืนเสียงอะไรเลยวะ หรือว่าเราแบบ ปรับเสียงต่ำเกินไป เดี๋ยวค่อยไปแก้อีกที เฮ้ย นี่มัน คัทง ไม่ใช่ ขาทงบ้าเลยเหรอ ไม่ใช่คาถาไฟ ตาแดงแดง ใครแกล้งมาบอกน้อง ไปไหนของมันวะ ไอตัวนี้ มึงนี่เป็น sixth sense จริงๆเลย มึง sixth sense หรือมึงกลัว มึงออกมาบวกกันตรงๆดิโห วันวันไม่ทำอะไร มุ่งแต่ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวโดนแบน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ไม่น่าเล่นว่ะ คือมี sense ว่าไม่น่าเล่นแน่ๆ แต่ใน พับจี นี่คือเป็นแบบเป็น ปืนประจำกายของใครหลายๆคนเลยนะ เพราะว่ามันมันแรงอ่ะ มันเล่นได้ระยะกลางระยะใกล้ เล่นได้หมดเลย มันดีมาก กลางใกล้ไกล มันเล่นได้หมด เพราะมันมี เอ๊ะ ทำไม กูแหลกๆวะ แล้วเหมือนได้ยินเสียงตีน แป๊บนึงนะทุกคน ขอปรับภาพก่อน คือ ชิบหายแล้ว ปรับตอนนี้ไม่ได้ คืออันเนี้ยเราปรับสุดเพราะว่าอยากดูว่า เฮ้ย Free Fire Max มัน Max จริงหรือเปล่า มันก็เหมือนเดิมเพราะว่า Free Fire ปรับสุดก็ประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ เออ ล่าสุดถอดเคสเล่นละ ร้อนเกิน ร้อนเกินต้าน frame rate drop แล้วอะ เฮ้ยเอ้ย นี่เราเล่น Free Fire กระตุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวปรับให้มัน ปรับระดับกลางก็พอ ระดับสูงๆก็พอ ไม่ต้องปรับแบบ H ตรง เอช ดี อะไรขนาดนั้น ถ้า เอช ดี ดี ก็ได้ H เวียก ไม่มีอะไรเล่นไปงั้นแหละ เล่นไปเรื่อย คนหรือเปล่า เฮ้ย มันกระตุก โอ้โห ตายห่าละ ให้คุณผู้ชมดูแบบกระตุกกระตุกอย่างนี้เหรอ ตายแล้วกู ไม่ได้นะแบบนี้ เสียงอะไร เสียงน้ำเหรอ มียันเสียงน้ำเหรอเดี๋ยวนี้ เย็ดเข้โคตรมาตรฐานเลย แล้วคนไปไหนหมดครับเนี่ย นี่เราวิ่งมา ไอ้ตัวนั้นก็ไม่เห็น ไม่รู้มันเป็นหลบที่ไหน กลัวหาอะไรไม่รู้ โอ้ยแม่งไอ้กระตุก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  มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีด มองไปทางขวาแล้วก็ตีด บางคนสงสัยว่าทำไมผมชอบร้องเพลงเลยครับ ผมชอบร้องเพลงครับ เวลาแบบ ไม่รู้จะคุยอะไรก็นี่แหละ ร้องเพลงเนี่ยนะฮะ <laughs> เฮ้ย คนปะ นี่ก็ระแวงไปเรื่อยนะ อุ๊ย มือลั่น เอามือพี่ลั่นไปเอง โอ้อะโอ โอ้อะโอ เออ เขาลืม ลืมไปว่า เขาห้าม เขาห้ามถือ เขาห้ามถือปืนวิ่ง นี่หว่า โทษ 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 ถ้า เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงมันแบบ เหมือนโหลดทรัพยากร ตุ้ย ทรัพยากรเสียงไม่ครบอะ อ่า shit here we go again ไม่มีหาอะไรเลยครับ เราลองไปที่ AirDrop ไหมเผื่อเจออะไรแบบ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโอ้ยเหลือสิบเก้าคนแล้วเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เจอศพอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นัดเดียวจอดคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงรถเย็ดเค เออเจาะชนกูโอ้โหอีดอกจะเล่นกูใช่ไหม กระตุกไว้กระตุกไว้กระตุก โอ้โหกระตุกโอ้ย โอ้ย เออ เฮ้ยเอาเอาเอาพอแล้วพอแล้ว อ้าวขึ้นแรงแบบงงๆเลย เฮ้ยเมื่อกี้ frame rate drop เห็นปะ อุ้ยเครื่องร้อนจัดเลยคุณผู้ชม ผมว่าไม่ใช่ละ